สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูแหนมหมูสามชั้นหมกไข่ครับ เป็นเมนูทานเล่นเป็นกับแกล้มหรือจะทานเป็นกับข้าวก็ได้นะครับ ตัวแหนมเนี่ยมันมีความเปรี้ยวๆเค็มๆนะครับนำมาหมกกับไข่ใส่ใบตองปิ้งนะครับทำให้มันมีความหอมแล้วก็มีความอร่อยมากขึ้นด้วยนะครับ วันนี้เราจะหมกในหม้ออบลมร้อนง่ายๆนะครับ ไม่ต้องก่อเตาให้ยุ่งยาก ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเราก็ได้แหนมหมกไข่อร่อยๆมาทานกันแล้วนะครับ เป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกจะเป็นใบตองสำหรับทำกระทง เราจะใช้ประมาณสี่ชั้นนะครับ ต่อไปเป็นแม็กเย็บกระดาษ หรือใครจะใช้เป็นไม้กลัดก็ได้นะครับ ไข่ไก่สี่ฟอง แหนมหมูสามชั้น อันนี้เพื่อนๆสามารถกลับไปดูคลิปการทำแหนมหมูสามชั้นของ Daddy ได้นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ เราจะใช้ประมาณหนึ่งชิ้นหรือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมครับ พริกลูกโดด สามถึงสี่ เม็ดแล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็ต้นหอมซอยเพื่อเพิ่มความหอมครับ อย่างแรกเรามาทำกระทงกันก่อนนะครับ เราใช้ใบตองมาวางซ้อนกันประมาณสี่ชั้นนะครับ เวลาเราไปอบเนี่ยใบตองมันจะได้ไม่แตกแล้วก็ไม่ทะลุลงไปนะครับ เราก็จะพับมุมทั้งสี่ด้านนะครับ เราก็ใช้แม็กเย็บกระดาษเย็บครับ พอเราเย็บเป็นกระทงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้กรรไกรเนี่ยตัดแต่งด้านบนเนี่ยให้มันสวยงามอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะเย็บแม็กให้แน่นนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างหนานะครับ เราจะใช้หนาๆหน่อยเพื่อที่มันจะได้ไม่แตกแล้วก็ไม่ทะลุลงไปข้างล่างนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับกระทงนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำแหนมหมูสามชั้นมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ เพื่อนๆจะใช้แหนมชนิดอื่นก็ได้นะครับ แต่ขอให้มันมีความเปรี้ยวนะครับ แหนมเนี่ยเราหมักไว้สักประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับ หรือว่าถ้าใครไปซื้อแหนมที่ตลาดนะครับ ลองสังเกตพริกที่มันใส่มากับแหนมนะครับ ถ้าเป็นสีคล้ำๆเนี่ยแสดงว่ามันเริ่มเปรี้ยวแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นยังสีสดๆอยู่เนี่ยแสดงว่าเขาเพิ่งทำใหม่ๆนะครับ เราเลือกอันที่มันเปรี้ยวแล้วนะครับ เพราะว่าเมนูเนี้ยเราไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยนะครับ เราใช้ความอร่อยจากความเปรี้ยวความเค็มของแหนมนะครับ พอเราหั่นแหนมไปชิ้นเล็กๆเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปสองฟองครับเราก็ตีไข่กับแหนมให้เข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปเพื่อเพิ่มความหอมครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เทแหนมกับไข่ใส่กระทงได้เลยครับ พอใส่กระทงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตอกไข่ใส่ด้านบนอีกสองฟองครับ นี่นะครับทำให้มันดูน่าทานขึ้นนะครับแล้วเราก็ได้ทานไข่แบบเต็มๆเลยนะครับ พอตอกไข่เสร็จแล้วเราโรยด้วยต้นหอมซอยอีกสักเล็กน้อยนะครับใส่พริกลูกโดดลงไปหรือใครจะโรยพริกไทยป่นเพิ่มไปด้วยเพื่อเพิ่มความหอมก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็นำไปใส่หม้ออบลมร้อนได้เลยครับปิดด้านหน้าด้วยใบตองอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้ไฟเนี่ยมันโดนหน้าไข่โดยตรงนะครับไข่ของเราจะได้สีสวยแล้วก็ไม่ไหม้ด้วยครับจากนั้นเราตั้งอุณหภูมิ สองร้อยห้าสิบ องศาอบรอบแรกเราใช้เวลา ยี่สิบ นาทีครับพอครบ ยี่สิบ นาทีเราเปลี่ยนใบตองที่ปิดหน้าใหม่นะครับแล้วเราก็อบต่ออีกประมาณ สิบ นาทีครับ พอครบ สิบ นาทีไข่ของเราก็สุกเรียบร้อยครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแหนมหมูสามชั้นหมกไข่ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องก่อเตาให้ยุ่งยากเพียงมีแค่หม้ออบลมร้อนนะครับเราก็จะได้แหนมหมกไข่ที่มีความหอมของใบตองนะครับแล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวๆเค็มๆแล้วก็มีความหอมของแหนมด้วยนะครับทานกับพริกลูกโดดกับกระเทียมเนี่ยเข้ากันมากๆเลยนะครับเมนูนี้เป็นได้ทั้งกับข้าวหรือจะทานเล่นๆเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับตัวหมูสามชั้นเนี่ยมันก็จะมีความกรุบๆเด้งๆนะครับก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งครับเพื่อนๆสามารถไปดูคลิปการทำแหนมหมูสามชั้นในคลิปก่อนๆของ Daddy ได้นะครับข้อสำคัญเราจะต้องเลือกแหนมที่มันมีความเปรี้ยวแล้วนะครับมันถึงจะทำให้เมนูนี้อร่อยลงตัวครับเพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ